ตอบชัดๆ แจกเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกันเฟสใหม่ปี สองห้าหกห้า ข่าวจริงไหม หลายท่านครับได้ยินเรื่องราวของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ เฟสใหม่ มีมาบอกมาเรื่อยๆนะครับ บางที่เนี่ยก็บอกว่าจะให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และไม่บอกชื่อโครงการ และไม่บอกชื่อโครงการข้างในว่าเป็นเราไม่ทิ้งกันนะครับ เรื่องนี้มันจริงหรือเปล่า แล้วจะมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรนะครับ ว่าเรื่องนี้จริงหรือเรื่องนี้ไม่จริงนะฮะ วิธีการตรวจสอบสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันเฟสใหม่นะครับ จะมีการแจกเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจริงไหมเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยข้อที่หนึ่งนะครับ คือให้คุณเข้าเว็บไซต์นะครับ เข้าเว็บไซต์ของเราไม่ทิ้งกันนะฮะ ซึ่งเราไม่ทิ้งกันเนี่ยเป็นโครงการที่ออกมานานมากแล้วนะครับ ประมาณปีประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วนะฮะ ประมาณเกือบเกือบเกือบสองปีได้นะครับ ซึ่งโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยคือโครงการให้เงินสดโอนเข้าบัญชีธนาคารเลย แล้วทุกท่านก็ไปใช้กันได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นว่าเราไม่ทิ้งกันเฟสใหม่นะครับ ในปีนี้เนี่ยปี หกห้า จะเป็นไปได้ไหมว่าจะมีกลับมาใหม่นะครับ บอกเลยว่าถ้าคุณเข้าเว็บไซต์ดูปัจจุบันเนี่ยเราไม่ทิ้งกันเนี่ยไม่มีข้อมูลอัปเดตเลยนะครับ ถ้าถามว่าตอนนี้มีแนวโน้มมีไหม ถ้าปัจจุบันที่ผมเข้าไปดูยังไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยถ้ามีการปิดล็อกดาวน์ปิดประเทศนะครับ คนทำงานกันไม่ได้แบบในวงกว้างเหมือนในรอบแรกนะครับ คือรอบแรกอาจจะเป็นวงกว้างที่สุดคือปิดทั้งประเทศนะ ก็คือโควิดเพิ่งมาระบาดระลอกใหม่แบบใหม่มากๆนะฮะ ก็เลยทำให้โครงการนี้จึงออกมานะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วทำให้พยุงนะครับรายได้ของทุกคนทำให้ทุกคนยังอยู่รอดอยู่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เลยให้เงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ณปัจจุบันครับ ถ้าถามว่าจะมีการแจกเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในปี สองพันหกสิบห้า ข่าวจริงไหมณปัจจุบันนะครับยังไม่จริง เพราะว่าเราไม่ทิ้งกันยังไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้ล็อกดาวน์เราอยู่ในช่วงคลายล็อกด้วย แล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะมีการล็อกดาวน์เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์เนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มอัปเดตให้แน่นอนสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันครับ มีใครหลายท่านมาสอบถามผมอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลย ผมจึงรีบจะทำคลิปนี้ให้นะครับ ผมเคยพูดคลิปนี้ตอนท้ายๆปี หกสี่ นะครับ ผมก็ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีทิศทางเหมือนกันนะครับ แต่ก็ตอนนั้นก็มีมสามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ กลุ่มคนทำงานกลางคืนเพิ่มมานะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ครับ ถ้าไม่มีเราไม่ทิ้งกันอาจจะมีโครงการอื่นเพิ่มขึ้นมาทดแทนก็เป็นไปได้ เดี๋ยวดูกันครับ ติดตามกันต่อว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งเรื่องสำคัญพูดคุยกันเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคุณไปดูเว็บไซต์นะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยเขาจะเช็คได้นะครับ ก็คือถ้าเว็บไซต์ยังอัปเดตก็คือจะได้เงินนะครับ หลักๆก็มีข้อเดียวแหละครับ แล้วก็ดูว่ามีการขายล็อกไหมนะครับ ข้อสองนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม